มันมาเล่นเลย ลูกไม่เล่นด้วย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
ไม่เล่นด้วย
เหนื่อยแล้ว มันคลิกพลิกมาพลิกมาก็สไลด์จริง
ว้าย จะหล่นแล้วตัวเองต้องผ่อน กัดมาเอากระดาษ อุ้ย
โอ้ยงนงิด
อุ้ยโมโหอ่ะโมโหอ่ะ
มันเงียดมันเงียดเดี๋ยวไม้อันนั้นเป็นรอยอ่ะ
นี่ช็อกหรือเปล่าเนี่ย นอนตาค้างเลย
ว่ามันเหนื่อยแล้ว เมื่อกี้เข้าไปกินนม ละ
กินไหม